ทุกครั้งเวลาเกิดการแตกหักกันของชีวิตคู่ ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดค่ะ เราไม่กลับมาที่ตัวเราเองแล้วเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ฉันมีส่วนร่วมอะไรบ้าง แล้วอะไรล่ะที่ฉันต้องแก้ไข ต้องปรับปรุง ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ค่ะ แต่เราโทษว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว แต่ไม่ใช่เรา เราดีทุกๆเรื่อง แต่อีกฝ่ายหนึ่งต่างหากที่ทำผิด เราจะไม่เรียนรู้และกลับมาปรับปรุงพัฒนาตัวเราเลยค่ะ แล้วทุกๆครั้งเวลาเราต้องการมีชีวิตใหม่ในเรื่องของชีวิตคู่ คุณจะนำความรู้สึกกลัว มีความลังเลสงสัยอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วสุดท้ายชีวิตคู่ของคุณ ก็จะไม่สามารถเป็นชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบและราบรื่นได้ เพราะเราไม่ได้กลับมาที่ตัวเราเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไร เพราะเราโทษคนอื่นค่ะ แต่เราต้องหันกลับมาว่าเราต้องแก้ไขอะไรบ้าง แล้วให้อภัยตัวเราเองค่ะ ไม่กล่าวโทษตัวเราเอง แล้วพัฒนานิสัยปรับปรุงตัวเราค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเดินไปต่อได้ แล้วคุณจะไม่เจอเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนั้นซ้ำอีกเด็ดขาด